มาแล้วมาแล้วนะครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ไปไสนะ เอ้ยมานี่มานี่ เร็ว ไป ไม่มาไม่เป็นไร โอ้ย สวัสดีชาวโลก เป็นไงบ้างเนี่ย อืมน่าสลอนเลย ตะมุตะมิ เอ้ยเอ้ยอยากออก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  บ่ได้ออกดอกเจ้านะบ่ได้ออกดอก อืม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของไปวัดนะครับ กำลังชุลมุนวุ่นวาย
ซ้อนพวกมวนเดี๋ยวบ่มีอันมาตัก
ซ้อนวัดซ้อนวัดเอาซ้อนวัดเอาของวัด ไปเอาของวัดหามันยังบ่นั้น
บ่งาน ยามันยากนำเขากับงานเด้ยามัน
โอ้ ไปปนเดี๋ยวมันสิไปปนเดี๋ยว
เนาะ
อืม
เอา
เอาเท่าของวัดนะ
อืม โอ้ ตอนนี้ก็กำลังชุลมุน
บ้านทางเดียว
หืม แม่นบ่ใครว่า ผมมันสิตกก็บอกผมมันแรงเลขก็บ่ถึก
เข้ามา
นี่นะครับกำลังชุลมุนเลย กำลังเตรียม เตรียมตัว ชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
แม่ได้ขนมหรือยังคะ ขนมที่จะบอก นี่นาขนมนี่ดิ
จ้ะใช่
เออ นี่นา
อืมครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ทานข้าวยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยครัวครัว เนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศก่อนไปทำบุญ ตอนนี้ก็แม่บ้านของเราก็กำลังเตรียมของ เอา
เตรียมของจะไปทำโรงทานค่ะ
ลงทานนะครับนี่ลงทาน
วัดบ้านบึง
มีร่มด้วย
ค่ะมีร่มด้วยค่ะ
ร่มชูชีพมีอยู่ปะ
เดี๋ยวต้องถามเจ้าภาพว่าร่มชูชีพมีไหม
มีแต่ร่มอ๋อร่มกันแดดเนาะ
มีแต่ร่ม มีแต่ร่มกันแดด
อืม
เดี๋ยวต้องถามเจ้าภาพว่า ร่มชูชีพมีไหม พี่นาคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่างเดี่ยวบอกถามบอกว่ามีร่มชูชีพไหมคะ
เอาไปทำไมลุงชูชี
มีแต่ร่มกันแดดตอนนี้อยากได้ร่มชูชีพ
วึ่งสีก็มานะครับ
ไอ้จะเอาร่มชูชีพไปทำอะไรคะ
คุณยายก็มาครับนี่นะครับ
อุ๊ยกล้องพี่นาสวยอ่ะ
เราไปด้วยกันค่ะ
โอ้ย
นี่ยังไลฟ์สดบอลหรอปะ
ไม่ค่ะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ยายนี่ไม่ได้ไปอ่ะ กลับไปแล้ว
ไป
ปีนี้ผม
เออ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 หัวโคโค
ผม หนุ่มขึ้นเยอะ
เออลงเยอะกว่านะ
ยังหล่อเหมือน
แต่ก่อน
ขนมให้ไปก่อน
เดิม
แต่ก่อนแก่แก่ โคตรแก่เดี๋ยวนี้หนุ่มขึ้นเยอะผมนะ
แล้วไปทำอะไรมาหนุ่มขึ้นเยอะนี่
ไม่รู้ นี่ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวนะครับนะไม่รู้ว่าจะไปหรือไม่ไปจะไม่จะไปจะมาจะมาจะไป
ไป
เราก็ยังไม่เข้าใจว่าจะไปหรือจะมา
เนี่ยไปเอาถุงมาไปเอาถุงไปเอากระต้ามาไปผู
อืม
ใครนะ
ก็
ไปเดี๋ยวเอาไว้ในรถก็ได้เดี๋ยวพี่เอาเก็บไว้ในรถให้
ให้รถมารับไม่ต้อง รถมันเยอะรถมันว่าง
ปล่อยมันมันเหนื่อยมันยัง
ยาย
อืม
แต่งตัวไม่เสร็จมั้ง
เออเลยเอาเอาร่มให้เพื่อนด้วย
เราแม่งานเราไปก่อน เอาร่มให้เพื่อนด้วย เอาเอาร่มให้ยายอันนะคะแม่
ได้เลยค่ะได้เลยแต่เราให้ให้คนแก่ๆนะคะร่มเพราะว่าจะเป็นไม้เท้าได้
อืม
แล้วก็คนที่ทำงานเนี่ย
ให้คนแก่ๆนะ
คนที่ทำงานเนี่ยอ่าสั้นให้สั้นไม่ให้ในฐานะที่ ในฐานะสีฟ้า ตาสั้นอะลูก เดี๋ยวก็คุณยายเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวอยู่ที่อยู่ที่บ้านถูกไหมคะเราอยู่กับบ้าน
อ๋อ ค่ะ
หรือว่ายังไงหรือว่าจะให้ไปเลย
ให้ให้เลยก็ได้ค่ะ
ให้เลยนะคะจะได้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอไปที่นู่นใครได้ใครไม่ได้
จะได้ไม่หมด จะได้หมด
เอา
เออหุ่นสำคัญ ตำเดียวสวยค่ะ หน้าตาช่างคุณมา Let's go
ตอนนี้เมียลุงศรีก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว
เปิดประตูปิด
นะครับ
ฮะ
ประตู
เฮ้ย
เดี๋ยว
กระเป๋าตังค์เขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
น้องแวว
กระเป๋าสีดำอยู่ตรงนั้นเปล่าเนี่ย
จะขึ้นรถครั้งเดียว
เอออยู่รถหนูนาแล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวสิขึ้นรถโมไป
โอเคไหม
เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง
ไอ้เรื่องกระเป๋าตังค์เนี่ยทำไมมันวุ่นวายทั้งวัน
เอาขึ้นแล้วแล้วน้องคันนี้เอา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เดี๋ยวถ้าออกข้างหลังเฮา
เดี๋ยวเลื่อนรถก่อนครับ
อ่ะดาราดารา รวมหมูรวมหมู
อืมคือบรรยากาศนะครับ ก่อนไปทำบุญถวาย ซุ้มประตูวัดบ้านห้วยหวดนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะ นี่นะครับกับบรรยากาศเป็นกันเองกันเองนะครับ ในส่วนที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เดินทางมานะครับ ก็เลย เอาบรรยากาศมาให้ได้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับบ้าน หลังนี้นะครับสามหลังนี้ก็ยังมีความอบอุ่น อยู่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับตัวช่างเดี่ยวนะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนมา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็ วันนี้เป็นงานบุญนะครับก็เลย ได้มีโอกาสมาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ หนนยิ้มสิ เป็นไรลูก